สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จารย์ตองเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานเลยนะครับโดยการติดภารกิจหลายอย่างแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาลุ้นในการจับฉลาก UCL รอบ 32 ทีมสุดท้ายประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ว่าจะมีทีมไหนอยู่กลุ่มไหนกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ โดยทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนี้ ประกอบไปด้วยโถหนึ่งนะครับเรอัลมาดริดแชมป์เก่านะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แมนเชสเตอร์ซิตี้เอซีมิลานบาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์กแมง FC ปอร์โตและก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ พวกนี้อยู่โถหนึ่งนะครับ โถ2นะครับลิเวอร์พูลนะครับรองแชมป์เก่าแล้วก็เชลซีบาร์เซโลนายูเวนตุสแอตเลติโกมาดริดเซบียาแอร์เบไลป์ซิกและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอยู่โถนี้ โถ3นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรดบูลซาลซ์บวร์กชัคเตอร์โดเนตอินเตอร์มิลานนาโปลีเบนฟิก้าสปอร์ติ้งลิสบอนและก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับอยู่ที่โถ3แล้วก็โถ4นะครับประกอบไปด้วยกลาสโกเรนเจอร์ดีนาโมซาเกร็บ โอลิมปิกมาร์เซย์ FC โคเปนเฮเกนคลับบรูซ กลาสโกเซลติกวิกตอเรียเพลเซนและก็มัคคาบีไฮฟานะครับ โดยทีมที่อยู่ในโถเดียวกันจะไม่ได้อยู่ในสายเดียวกันนะครับ แล้วก็ ทีมที่อยู่ในประเทศเดียวกันก็จะอยู่ในโถเดียวกันนะครับ เพื่อป้องกันการ เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งผลปรากฏว่านะครับ กลุ่ม A นะครับ ประกอบไปด้วยอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมลิเวอร์พูลนาโปลีแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์นะครับ กลุ่มนี้นะครับสำหรับ ทีมมหาชนและก็แฟนบอลของลิเวอร์พูลนะครับ มองว่า ก็ไม่ยากแต่ว่าก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ โดยตัวเต็งก็ยังเป็นลิเวอร์พูลนะครับ และก็ตัวแปรที่จะแย่งกันเข้ารอบก็น่าจะเป็นนาโปลีกับอาแจ็กซ์ส่วน กลาสโกเรนเจอร์ก็จะเป็นตัวแปรสำคัญอีกทีมหนึ่งนะครับ กลุ่ม B นะครับ ประกอบไปด้วย FC Porto Atletico Madrid Bayer Leverkusen และก็คลับบรูซนะครับ โดยกลุ่มนี้ตัวเต็งก็น่าจะเป็น Atletico Madrid และก็ Bayer Leverkusen นะครับ ส่วนปอร์โต ก็จะเป็นตัวสอดแทรกนะครับใน 3 ทีมนี้ส่วนคลับบรูซก็จะเป็นตัวแปรในการแบ่งคะแนนกับทีม 3 ทีมที่ว่ามานะครับ กลุ่ม C นะครับบาเยิร์นมิวนิก โอบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานและก็วิกเตอร์เพลเซนผมโอเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้มันคือ Group of Death นั่นเองนะครับ กลุ่มนี้ดูจะเป็นกลุ่มที่ยากที่สุดนะครับ โดย บาเยิร์นบาร์เซโลนาและอินเตอร์มิลานเนี่ยก็คงจะแย่งกันเข้ารอบโดยดุเดือดกันน่าดูนะครับ โดยมีตัวแปรสำคัญก็คือวิกเตอร์ เลียเพลเซนนะครับ กลุ่ม D นะครับไอแทงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สปอร์ติ้งลิสบอนและก็โอลิมปิกมาเซย์นะครับ กลุ่มนี้ก็ ฮอตแนมฮอตสเปอร์กับแฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะแย่งกันเข้ารอบนะครับ โดย มีสปอร์ติ้งลิสบอนและก็มาร์เซย์นะครับเป็นตัวแปรนะครับ กลุ่ม E นะครับ เอซีมิลานเชลซี เรดบูลซาบวกและก็ดีนาโมซาเกร็บนะครับ กลุ่มนี้ก็ เอซีมิลานและก็เชลซีก็คงจะเป็นตัวเต็งในการเข้ารอบนะครับ โดยมี ทีมที่น่าจะได้แย่งเข้ารอบอย่างมันก็จะเป็นเรดบูลซาบวกนะครับ โดยมี ดีนาโมซาเกร็บเป็นตัวแปรนะครับ ในการแบ่งคะแนนกันนะครับ กลุ่ม F นะครับเรอัลมาดริดแชมป์เก่านะครับ อยู่ร่วมกลุ่มกับแอร์เบไลป์ซิกชัคเตอร์โดเนตและก็กลาสโกเซลติกนะครับ กลุ่มนี้ก็มาดริดก็คงจะแบเบอร์นะครับ กลุ่มนี้ ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับมาดริดนะครับ ส่วน อีก 3 ทีมนี่ก็ไลป์ซิก ชัคเตอร์โดเนตและก็เชลติกนี่ก็คงจะ แย่งกันเข้ารอบอย่างมันนะครับ กลุ่ม G นะครับประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เซบียาดอร์ทมุนด์และก็ FC โคเปนเฮเกนกลุ่มนี้ก็มีความยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงจะเป็นตัวเต็งในการเข้ารอบส่วนเซบียากับดอร์ทมุนด์นี่ก็คงแย่งกันเข้ารอบกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันนะครับ ซึ่งมีตัวแปรสำคัญก็คือ FC โคเปนเฮเกนนะครับ กลุ่ม S นะครับ กลุ่ม H นี่ปารีสแซงต์แชร์กแมง ยูเวนตุสเบนฟิก้าและก็บัคกาวีไฮฟา กลุ่มนี้ก็คล้ายๆกับกลุ่มแมนซิตี้นะครับ ก็คือปารีสกับยูเว่ก็คงจะ แย่งกันเข้ารอบนะครับ โดยมีตัวแปรสำคัญก็คือเบนฟิก้าและก็บัคกาวีไฮฟานะครับ เป็นตัวแปรในการ แบ่งแย่งแข่งขันเพื่อเอาคะแนนกันนะครับ ครับในระหว่างที่มีการแข่งขันโทษทีนะครับในระหว่างที่มีการจับฉลากก็ มีการมอบรางวัลให้กับโค้ชและก็ผู้เล่น ยอดเยี่ยมสำหรับUCL ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง โค้ชยอดเยี่ยมก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ อันเชลตินะครับโค้ชของเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมก็ คาริมเบนเซม่านะครับดาวยิงจอมเก่าของเรอัลมาดริดเช่นกันนะครับ ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นโค้ชยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลที่แล้วนะครับ และก็ได้แชมป์กับเรอัลมาดริดด้วยนะครับ โดย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แบ่งกลุ่ม 32 ทีมสุดท้ายนี่นะครับ ประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นี้จะเริ่มแข่งขันนัดแรกในต้นเดือนหน้านะครับ วันอังคารวันพุธที่ 6 ที่ 7 กันยานะครับ ก็ติดตามรับชมรับฟังรับเชียร์ร่วมเชียร์กันได้นะครับ ครับผมแฟนทีมไหนชื่นชอบ การแบ่งสายร่วมสายเชิญแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้เลยตามสบายเลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับ ส่วนตัวผม ก็ คงอยากเห็นทีมของอังกฤษเข้ารอบเยอะๆนะครับ เพราะว่า มาตรฐานสูงแล้วก็ ส่วนตัวก็เชียร์ทีมอังกฤษด้วยนะครับ ครับผมและนี่ก็คืออัปเดตผลบอลอัปเดตประจำคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พอให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ